ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
แหม ดีนะที่ฉงายพกร่มมาด้วย
<laughs> และดีนะที่หนูได้ใบไม้มาเป็นที่กำบังฝน
เอ๊ะ นั่น ใครมาอีกล่ะ
ลุงคางคก
เข้ามาในร่มไหมครับ
โคกโคกไม่เป็นไร ลุงคางคกน่ะชอบฝนไม่รู้เหรอชอบเหลือเกินละอากาศแบบนี้
ใกล้ถึงบ้านหนูแล้วบ้านฉงายก็อีกไม่ไกล
แต่บึงที่ลุงคางคกอยู่น่ะไกลมากอยากขึ้นวอไปจัง
เอ๋ ขึ้นอะไรนะครับ ขึ้นหอเฮลิคอปเตอร์นั่นเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช
่
วอไม่ใช่เกมหรือวิทยุสื่อสารแต่วอที่ลุงพูดถึงคือ ยานที่มีหลังคาทรงจั่วสำหรับเจ้านายหรือชนชั้นสูงนั่งแล้วก็มีคนหามน่ะ
โห โก้จัง
ถ้าได้นั่งบนวอก็ไม่ต้องเดินหรือกระโดดไปเองแดดจ้าก็ไม่ร้อนฝนตกก็ไม่เปียกครกครก
วอคืออะไรทราบแล้วนะครับเด็กๆ
แล้วเกี้ยวกับเสลี่ยงล่ะครับเหมือนกันไหม
เกี้ยวแปลได้หลายอย่างนะแต่เด็กๆอาจเคยเห็นในหนังเป็นคานหามของจีนชนิดหนึ่ง แต่ความหมายอื่นก็คือเครื่องประดับลักษณะเป็นวงคล้ายพวงมาลัยสำหรับสวมจุก หรือแปลว่ารัดพันแน่นติดแน่น แล้วยังมีอีกนะ ที่นั่งสบายให้คนหามไปนะ เสลี่ยง คือยานอย่างหนึ่ง ลักษณะเป็นที่นั่งมีคานสอดรับสำหรับหาม เป็นเครื่องแสดงอิสริยยศ ขุนทองอยากจะนั่งวอเกี้ยวหรือเสลี่ยงล่ะ
อืม ไม่อยากนั่งสักอย่างละครับ ขุนทองว่าบินไปอย่างอิสระเสรีดีกว่า แต่ว่าสนใจสำนวนหนึ่งครับ คางคกขึ้นวอ แล้วก็มีต่ออีกว่าแมลงวันแมลงอะไรนะ
อ๋อ แมลงปอไง ขุนทองจำแมลงปอได้ไหม
อ๋อ จำได้ครับ ขุนทองยังคิดว่าแมลงปอน่ะสวยดี เป็นแมลงที่ชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของโลกและภูมิอากาศด้วย
แมลงปอกำเนิดมาตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบ ล้านปีที่แล้ว ก่อนหน้าไดโนเสาร์ และแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดมา
โอ้โห นับถือนับถือเลยครับ
คางคกขึ้นวอ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง เป็นสำนวนหมายความว่า คนที่ได้ขึ้นนั่งบนพาหนะของเจ้านายชั้นสูง แสดงท่าโอ้อวดยิงพยอง ไม่น่ารัก เป็นคำเตือนใจว่าให้มีความถ่อมตัวไว้นั่นเอง
แล้วตุ้งติ้งล่ะครับ คือ
ตุ้มหูที่มีระยะห้อย แกว่งไปแกว่งมา หรือแปลว่า กิริยากระชดกระช้อย กระตุ้งกระติ้ง
เข้าใจแล้วล่ะครับ อืม แต่ขุนทองนะไม่อยากนั่งวอ ไม่อยากใส่ตุ้งติ้ง เดี๋ยวลืมตัวหลงลำพอง
เหมือนกิ้งก่าอีกตัวหนึ่ง
โห นี่รวมเหล่าสัตว์ร่ำรวยเลยเหรอครับ เพราะกิ้งก่าได้ทอง เป็นนิทานเก่าแก่เตือนใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ชมนิทานเริงใจเรื่องกิ้งก่าได้ทองกันเลยครับ
นิทานเรื่องนี้มาจากมโหสถชาดก เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่สมัยพุทธกาล คือเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว เห็นกิ้งก่าตัวหนึ่งตรงนั้นไหมคะ ตรงซุ้มทางเข้าอุทยาน อุทยานก็คือสวน สวนของใครกันนะ
สวัสดีกิ้งก่า เพิ่งมาอยู่แถวนี้เหรอ
สวัสดีนก ใช่ เพิ่งมาครั้งแรก เอ้ย ที่นี่สวยดี ต้นไม้เยอะน่าสบายจัง
ที่นี่นะเป็นสวนของพระราชาเชียวนะ
โอ้โห มิน่าโออาจัง พระราชาน่ะดุไหม
ไม่เลย ใจดีและเที่ยงธรรมมาก
แล้วเรื่องอาหารการกินในสวนนี้ล่ะ
ก็ดี หาเองได้อิสระ แต่ต้องขยันหน่อยนะ เอ๊ะ นั่นนั่น พระราชาเสด็จแล้ว
สง่าจัง อยากสง่าบ้างจัง
ถ้าอยากใกล้ชิดพระราชาก็อยู่แถวแถวนี้แหละนะ ทำตัวให้น่ารักล่ะ อืม ไปก่อนละ วันหลังจะมาเยี่ยมใหม่
กิ้งก่าฉลาด เขาซ้อมท่าทางที่คิดว่าพระราชาจะโปรด แล้วไปคอยที่ซุ้มทางเข้า
สง่างามน่าเกรงขามองค์เจ้านาย ขอถวายคำนับจากใจจริงของกิ้งก่า ค้อมหัวต่ำอวยพรพระราชา ให้เริงร่าในสวนสวยสดชื่นสบาย
<laughs> ดูสิ เจ้ากิ้งก่ารู้จักคำนับเราด้วย น่ารักดีนะ เออ
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เมื่อใดที่พระราชาเสด็จผ่านซุ้มอุทยาน กิ้งก่าก็มาต้อนรับถวายคำนับไม่เคยขาด พระราชาคิดจะให้รางวัล
เอาทองนี่ไปให้คนสวน ไปซื้อเนื้อให้เจ้ากิ้งก่าน่ารักตัวนี้ทุกวันนะ
งำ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 เราเป็นกิ้งก่าที่โชคดีที่สุดในโลกเลย ไม่ต้องไปหาอาหารเองแล้ว คลิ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 
จนล่วงเลยมาถึงวันหนึ่ง ทั้งตลาดไม่มีเนื้อขายเลย
หืมทำไงดีทำไงดีไม่มีเนื้อเกิดพระราชาทรงทราบก็อาจจะว่าเรายักยอกทอง เออเอางี้ดีกว่า มานี่มาเจ้ากิ้งก่า
เออ
นี่
อืม
ข้าจะผูกทองไว้ที่คอเจ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
โว้ว
ว้าว กิ้งก่าทิพย์ กิ้งก่าเทวดา กิ้งก่าในโลกนี้ไม่มีตัวไหนเทียบได้ละทีนี้ <laughs>
นับตั้งแต่ได้ทองผูกคอ กิ้งก่าก็หายไปไม่อยู่แถวซุ้มอีกเลย พระราชาเสด็จมาอุทยานก็เหลียวหากิ้งก่าหลายครั้ง
เอ๊ะ เจ้ากิ้งก่าตัวนั้นไปไหนซะล่ะ ไม่เห็นหลายวันแล้ว
เดี๋ยวนี้มันไปอยู่บนสุดของซุ้มตลอดเลยพระเจ้าข้า เรียกทีก็สะบัดหน้าหนี
อ๋อ ทองที่เราให้ไป เจ้าเอาไปให้กิ้งก่าผูกเป็นสร้อยเหรอ อืม มานี่สิ กิ้งก่า
สะบัดหน้า เชิดหน้า หมายความว่ายังไงกัน
ท่าทางกิ้งก่าดูจองหอง ไม่สนใจใคร คงจะเป็นเพราะมีทองผูกคอเลยหยิ่งทะนง
ฟึบ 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 เย่อหยิ่ง ลืมตัว เมื่อเป็นดังนี้ พระราชาจึงสั่งริบทองจากกิ้งก่า ต่อจากนี้ไป กิ้งก่าจะไม่ได้รับอาหารอร่อย ต้องออกหากินเองในอุทยาน
กิ้งก่าเป็นยังไงมั่ง จะไปไหนอ่ะ
เออ เธอคงรู้เรื่องไม่ดีที่ฉันทำแล้ว อืม อับอายไม่กล้าสู้หน้าใครเลย
อืม สำนึกแล้วก็ปรับปรุงตัวสมัย นกจะเป็นกำลังใจให้กิ้งก่าเสมอนะ
นิทานเรื่องนี้เป็นที่มาของสำนวน กิ้งก่าได้ทอง ซึ่งเปรียบผู้ได้ดีมีทรัพย์ขึ้นมาว่า ไม่ควรเย่อหยิ่ง ยกตัวเหนือผู้อื่นเหมือนกับเจ้ากิ้งก่า